ทำไมหรอ ก็เห็นไปกันนานน่ะ เลยเป็นห่วง อ้อ คือที่นานเพราะว่าคุยอะไรกันนิดหน่อยนะ หืม คุยกัน ฮัลโหล โทษทีที่โทรมากระทันหันนะ แต่แบบพิมพ์ตอบกันอย่างเงี้ยมันไม่ทันใจอ่ะ คือที่คุยกันอ่ะ คุยอย่างเต็มใจใช่ไหม เคไม่ได้สร้างความลำบากใจอะไรให้ใช่ไหม เมดี้บอกฉันได้นะ อืม เต็มใจ เขาไม่ได้สร้างความลำบากใจอะไรให้ฉันทั้งนั้น เราก็คุยกันปกตินะ ถ้างั้นก็แล้วไป โทษทีนะ นี่ฉันยุ่งเกินไปหรือเปล่า ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่านาเวียก็คงเป็นห่วงฉัน อืม ฉันเป็นห่วงเมดี้ ก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่มันอาจจะมากระทบกับตัวเมดี้ได้นะ เช่นพวกเรื่องร่วมวง หรือการกลับไปเล่นกีตาร์น่ะ อีกอย่างฉันก็คิดว่าเมดี้อ่ะคงไม่อยากกลับไปทำมันอีกแล้ว พอเมดี้อยู่กับเคสองคน ฉันก็กังวลน่ะ ก็เลยห่วงเกินไปจนเหมือนวุ่นวายอยู่แบบนี้ โทษทีนะ อืม ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ ก็ไม่แปลกที่นาเวียยังกังวลอยู่แบบนี้ ก็เรื่องตอนวันงานดนตรีที่เคพูด หรือว่าฉันคิดอะไรอยู่ในช่วงนี้ ก็ไม่ได้บอกอะไรนาเวียเลย ทำให้นาเวียต้องมาคอยกังวลแบบนี้ แย่จริงๆเลยฉัน นี่นาเวีย อะไรหรอ ขอโทษนะที่ทำให้นาเวียต้องมาคอยกังวลแบบนี้ ทั้งๆที่ฉันเล่าเรื่องนั้นให้นาเวียฟังแล้วแท้ๆ แต่กลับไม่ยอมบอกอะไรเลย คือ ในตอนนั้นฉันก็เล่าเหตุการณ์ตอนงานดนตรีให้นาเวียฟัง รวมไปถึงความคิดฉันเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกีตาร์ให้กับนาเวียฟัง แล้วก็เรื่องที่ฉันได้บอกเคไปในวันนี้ เมดี้บอกเคแล้วงั้นเหรอ อืม เพราะว่าคำพูดของเคที่งานดนตรีวันนั้นน่ะเหรอ อืม เก็บมาคิดตลอดเลยงั้นสินะ ช่วงเนี้ยถึงดูเหม่อๆตลอดเลย แต่คิดดีแล้วใช่ไหมเมดี้ สิ่งที่เคพูดน่ะ มันพูดง่ายนะ แต่ทำนี่สิมันยาก อีกอย่างนะ เคก็ไม่ได้รู้เกี่ยวกับอาการทั้งหมดของเมดี้ด้วยนะ ที่เขาพูดแบบนั้นน่ะ ก็เพราะเข้าใจว่าเมดี้แค่ตื่นเวทีหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้น ที่เขาพูดอ่ะ มันก็ถูกนะ พอมาคิดแบบนั้น ฉันก็อยากจะลองนะ แต่เมดี้มันจะไม่เหนื่อยแล้วก็ฝืนตัวเองเกินไปหรอ มันไม่เป็นไรหรอก ฉันอยากลองทำมันสักครั้งน่ะ เฮ้ย แต่ว่าดีมันก็ดี แต่ฉันน่ะก็ยังเป็นห่วงอยู่ แล้วเนี่ยหลังจากบอกเคไปอย่างนั้นน่ะ เรื่องร่วมวงกับเคอ่ะ มันก็ถือเป็นการตอบตกลงด้วยหรือเปล่า อืม แต่ว่า ถึงเธอจะบอกอย่างนั้น แต่เธอก็ยังไม่ขอเข้าร่วมวงอย่างเป็นทางการนะ เธอขอเวลาหนึ่งอาทิตย์ เราจะให้คำตอบที่ชัดเจนอีกที ทำไมวะ นั่นสิครับ เธอกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเป็นน่ะเลยอยากจะขอเวลา เฮ้อ ผมน่ะไม่มีปัญหากับเรื่องนั้นของพี่เมดี้เลยนะครับ พวกเราทุกคนไม่มีปัญหา อืม ฉันก็บอกเธอไปแล้ว แต่เธอก็ยังยืนยันคำเดิม เอาเถอะ เพื่อความสบายใจของเธอก็ให้เวลาเธอหน่อย ถ้างั้นก็ได้ครับ เออ แล้วถ้าเกิดปรากฏว่าพอครบหนึ่งอาทิตย์ แล้วเธอปฏิเสธล่ะ จะทำยังไง ไม่ต้องห่วง ฉันมีวิธีของฉันละกัน นี่ผมได้ข่าวมาว่าความจริงแล้วพี่เคกับคุณยูมิเป็นพี่น้องกันด้วยเหรอครับ ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน เป็นข่าวจากคนที่เห็นพวกเขาไปเล่นโบว์ลิ่งกันเมื่อวันอาทิตย์น่ะ เห็นว่าเคเป็นคนพูดออกมาเองว่าเป็นพี่น้องกัน งั้นเราก็แหล่งข่าวเดียวกันแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดีนะครับ อย่างน้อยรุ่นพี่ยูมิก็ไม่ได้คบกับพี่เค ผมน่ะก็อาจจะมีสิทธิ์ ฝันกลางวันอยู่หรือไง ถึงไม่ได้คบเค แต่ก็ยังมีข่าวลือเรื่องของรีวาย ไม่แน่อาจจะจริงก็ได้ แต่ถ้าเกิดเคน่ะเป็นพี่ชายของคุณยูมิจริงๆ โอกาสที่มีน่ะก็เป็นศูนย์ โอ้ย นั่นสิครับ ยิ่งฟังผมก็ยิ่งห่อเหี่ยว
นี่เรื่องที่ยูมิกับเคเป็นพี่น้องกันในเรื่องจริงใช่ไหม ฉันว่าจริงนะ ถ้าลองสังเกตดีๆที่ผ่านมาทั้งคู่ถึงจะมาเรียนด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้มีลักษณะเหมือนคนที่คบกันสักนิด ฉันว่าพี่น้องชัวร์
ตอนก่อนหน้านี้พอมีข่าวลือว่าเป็นแฟนกัน แกก็พูดว่าคบกันชัวร์ พอมีข่าวลือใหม่แกก็ไปตามนั้นอีก ฉันเชื่ออะไรแกได้บ้าง ฉันว่าพี่น้องแน่นอน อีกอย่างช่วงนี้นะ เหมือนเคจะแอบมีกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงคนหนึ่งด้วย เรื่องที่คบกับยูมินะปัดตกไปได้เลยแก แต่จะว่าไป ฉันก็เหมือนเคยเห็นอยู่นะ ตอนไปงานดนตรีก็เห็นเคอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าใคร
พี่รู้ไหมครับ ในตอนนั้นหมอก็ใช้พลังเวท
เกมเจ้าสาวกระดาษอี พีสาม
แก
ย้อนเวลาอี
เมื่อไหร่จะ
รีบมา
กรอบนึง
มาวะ
ฉันยังไม่ทำการบ้านเลยรอแต่แกเนี่ย
เนี่ยผมทำท่าให้ดูเลยก็ได้นะพี่
นี่ยูมิ ขนาดยังไม่ได้พูดหรือว่าบอกใครอ่ะ เรื่องที่ยูมิกับเคเป็นพี่น้องกันอ่ะ ก็กระจายไปทั่วโรงเรียนแล้ว
อืม ข่าวไวจงตกใจเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าข่าวพวกเนี้ยจะมาจากนักเรียนโรงเรียนเราอ่ะที่ไปเล่นโบว์ลิ่งวันเดียวกับเราแล้วก็ได้ยินเข้าแล้วนะ
หูตาไวจริงๆนักเรียนโรงเรียนเราเนี่ย
อืม แต่ก็ถือว่ามีข้อดีเหมือนกันนะ คนจะได้รู้ไปเลย แล้วนี่เมดี้ล่ะ
กำลังมาน่ะ เมดี้บอกว่าอีกห้านาทีก็ถึงแล้ว
เก็บหมอนายไปโลเกียดีกว่า
เมื่อคืนคุยกับนาเวียซะดึกเลย ง่วงจัง นี่
หืม
มายืนโงนเงียนแบบนั้นตรงหน้าบันไดนะ มันอันตรายนะ
ใครนะ
วันนี้เป็นอะไรไป ทำไมดูง่วงๆขนาดนี้ล่ะ
อืม เอ๊ะ เคเองงั้นเหรอ
ฉันเอง เมื่อคืนนอนดึกเหรอ
อืม นิดหน่อยนะ
ที่หลังอย่านอนดึกเกินไปนะ ตอนนี้กำลังจะไปห้องเรียนใช่ไหม
อืม
งั้นก็ไปด้วยกัน
หืม
ฉันเพิ่งไปเอาของที่ห้องชมรมมาน่ะ กำลังจะกลับพอดี งั้นก็เดินไปด้วยกันนี่แหละ ไปกันเถอะ
อืม
แกแกแกดูนั่นสิ
เคกับยายเด็กใหม่
เคกับใครมาด้วยกัน
อาจจะคนนี้หรือเปล่าที่แกพูดถึงน่ะเขากำลังมาเงียบกันก่อนเงียบกันก่อน
ทำไมไปไวจังวะ ได้แล้วเหรอ ใบรายชื่ออะ ยังไม่ได้ไป เพิ่งนึกได้ว่าลืมของไว้ที่ห้อง เลยจะกลับมาเอาก่อน จริงเหรอ เออ ไปละ พี่เคบอกว่าลืมของไว้ที่ห้องไม่ใช่เหรอครับ ทำไมผมไม่เห็นพี่เขาหยิบอะไรไปเลยล่ะครับ หืม เออ นั่นดิวะ
เมดี้วันนี้ดูเพลียๆนะเพราะเมื่อคืนพวกเราพานอนดึกหรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วย เนี่ยชัดเลย แบบนี้จะป่วยไหมเนี่ย ไปห้องพยาบาลไหม เดี๋ยวลาให้เลย
หืม ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ป่วยหรอกยังปกติ
แน่นะ
นั่นสิ อืม จริงๆ เตรียมตัวไปเรียนกันได้แล้ว
เอาล่ะ วันนี้เลิกคลาสครับ
เมดี้หลับไปแล้ว ข้าวกลางวันเราอ่ะจะเอาไงดี เราซื้อขนมมากินในห้องแทนกันไหม ฉันน่ะไม่อยากปล่อยเมดี้ไว้คนเดียวนะ
อืม ฉันก็คิดเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวฉันน่ะไปซื้อขนมมาให้ ส่วนยูมิอ่ะก็อยู่นี่กับเมดี้ก่อนนะ
อืม
ผมอยากเล่นเกม Resident Evil จังครับ
ทำไมวันนี้มีแค่นาเวียล่ะ คนอื่นหายไปไหน หืม แถมซื้อขนมอะไรไปตั้งเยอะแยะ พี่นาเวียซื้อไปให้พี่ยูมิครับ ส่วนพี่ยูมิก็อยู่เฝ้าพี่เมดี้ที่หลับในห้องนะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย เดี๋ยว นายรู้ได้ไงอยู่ ฮะ เออ เออ ผมอิ่มแล้วผมไปก่อนนะครับ เอาเฮ้ย ไอเด็กนี่ จะไปไหนกลับมานี่นะเว้ยยู เฮ้ย ฉันไปก่อนนะเว้ยอืม
ยูอย่าหนีนะเว้ย
พี่เลิกตามผมมาได้แล้วครับ
ไม่เลิกเว้ยจนกว่าจะยอมบอกพี่ปล่อยผมไปเลยครับ
พวกนั้นนี่เหมือนเด็กๆเลยนะ นี่เค หลังกินเสร็จพักกลางวันนี้ไปเล่นบาสกันไหม นายไปเถอะ ฉันจะแวะไปห้องชมรมนะ นักเรียนครับครูขอเวลาสักครู่ครับ
เอ๊ะ อ่าค่ะ
หืม
อืมอืม
ไง ตื่นแล้วเหรอ
อืม เคเองเหรอ
อืม ฉันเอง ไปทำอะไรมา ทำไมถึงง่วงขนาดนั้น แล้วเมื่อคืนนี่สรุปนอนกี่ทุ่มเนี่ย
ก็เกือบเกือบเที่ยงคืนน่ะ เอ๊ะ ว่าแต่เห็นนาเวียกับยูมิไหม
ไม่เห็น
หืม
อาจจะมีงานกันน่ะ แต่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็อยู่เฝ้าเธอนั่นแหละ
อ๋อ ต้องลำบากสองคนนั้นเลย แล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ย หลับไปไม่รู้เรื่องเลย
เที่ยงครึ่งน่ะ
หืม
นี่ กินอะไรหรือยัง
ยัง
หิวไหม ไปโรงอาหารไหมล่ะ เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน
หืม เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันว่าจะไปซื้อแค่นมก็พอแล้วล่ะ
งั้นเหรอ บังเอิญดีจังนะ ถ้างั้นก็ อ่ะ
หืม
เอาของฉันไปสิ เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้พอดีนะ
เอ๊ะ แล้วเคไม่กินเหรอ
ฉันไม่กินรสนี้นะ ตอนแรกก็ว่าจะเอารสอื่น แต่ว่าเครื่องมันมีปัญหาเลยได้รสนี้แทนน่ะ จะทิ้งไปเลยก็เสียดาย เธอเอาไปเถอะ
เออ ถ้างั้นก็ขอบคุณนะ แล้วนี่เท่าไหร่เหรอ ฉันจะจ่ายคืนให้
ช่างมันเถอะ ไม่ต้องจ่ายคืนฉันหรอก คำขอบคุณของเธอ ฉันถือว่ารับเป็นค่าตอบแทนแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อืม อ้อ นี่เมดี้
หืม
เย็นนี้ว่างไหม ฉันว่าจะชวนเธอมาดูการซ้อมของวงฉันน่ะ ถึงเธอจะยังไม่ได้เข้าร่วมวงกับฉันอย่างเป็นทางการ แต่ฉันก็อยากให้เธอได้มาเห็นเวลาซ้อม แล้วก็เวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกัน เพื่อประกอบการตัดสินใจของเธอนะ จะพานาเวียกับยูมิมาด้วยก็ได้นะ
นี่ ทำไมไม่ซ้อมกันที่โรงเรียน ออกมาซ้อมกันข้างนอกให้เสียตังค์เพื่อ นายก็เป็นประธานชมรมดนตรีนะเค ทำไมปล่อยให้สมาชิกในชมรมมายึดที่ล่ะ
เพราะว่าที่เราซ้อมกันมันเพื่อเอาไปแข่งนะครับ พวกเราอยากปิดพวกเทคนิคหรือว่าวิธีการของเราเป็นความลับก่อน แต่ถ้าเป็นพวกงานโรงเรียนเราก็ซ้อมกันที่โรงเรียนนั่นแหละครับ แต่ว่าอีกอย่างโรงเรียนก็มีข้อเสียอยู่นะครับ เพราะว่าเราซ้อมได้อย่างจำกัด การเลือกเป็นที่เนี่ยก็ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างพวกฉันน่ะก็ไม่เสียตังค์สักนิด เพราะรีวายน่ะมันเป็นเจ้าของที่นี่
ฮะ
ฉันไม่ใช่เจ้าของนายก็พูดเกินจริงเจโร ร้านนี้เป็นของญาติฉันน่ะ เอาล่ะ เราไปกันได้แล้ว
อืม
วันนี้เราจะเล่นเพลงไหนดีฉันอยากเล่นเพลงของนาโนะกับ
ก่อนหน้านี้เคได้อธิบายเกี่ยวกับวงของเขาไปแล้ว
My First Story นะ
วงของเขามีชื่อว่า The Ace
เพลงพวกเขาอะสุดยอดมาก ถ้าเราใช้เพลงพวกเขาตอนไปแข่งรอบแรกอะ
ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนั้น
ฉันว่าโอกาสสูงนะ
ชื่อว่าเจโรเป็นมือกลอง
อีกอย่างฉันเชียร์เพราะพวกเขาอะขึ้นอันดับหนึ่งในใจฉัน
ส่วนคนนี้ลีวาย
นายนี่มันสาวกชัดๆ นายฟังตั้งแต่ตอนอยู่มต้นแล้วนี่
เหมือนเคบอกปกติเขาเล่นคีย์บอร์ด
ฉันก็ชอบนะพวกเขาทำเพลงดีจริงๆ
แต่เพิ่งผันตัวมาเล่นเบส
ไม่ใช่แค่ดีธรรมดานะเว้ยแต่เป็นโคตรดีโคตรสุดยอดดีแบบโคตรโคตรผมก็ชอบเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ก็ยู เป็นนักร้องนำของวง แล้วก็ตัวเคเองที่ตอนนี้เป็นมือกีตาร์ให้กับวง
ถ้างั้นเพลงนั้นเลยก็ดีนะครับ ถามพี่เคก่อนก็ได้
พี่เค ถ้างั้นวันเนี้ยก็เอาเพลงนั้นเลยนะครับ อืม งั้นพวกเรามาเริ่มซ้อมกันดีกว่าครับ
พวกเขาเล่นกันได้ยอดเลย
วันนี้แม่งโคตรมันเลยว่ะ แต่ก็เมื่อยมือชิบหาย นี่เราซ้อมมา
หืมมีอะไรหรือเปล่านะ
กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย เป็นไงครับพี่เมดี้ พวกผมอะพอได้ไหมครับ ผมพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับ พี่ประทับใจจนอยากร่วมวงหรือยังครับ
อืม
พี่ พี่ได้ยินไหมครับ พี่เมดี้อะถึงกับตอบว่า อืม เลยนะครับ พี่เห็นถึงความสำคัญของผมหรือยัง เฮ้อ ถ้าไม่มีคนให้จังหวะอย่างฉันน่ะ แล้วก็เสียงดนตรีจากเคกับรีไว เสียงร้องนายน่ะก็ไม่มีประโยชน์หรอก ดนตรีพวกพี่อ่ะ เพราะขึ้นได้ เพราะว่าเสียงผมต่างหาก เลิกเถียงกันได้แล้ว เมดี้ นาเวีย จะเอาอะไรไหม ฉันจะลงไปซื้อของข้างล่าง
ไม่แล้วล่ะ ฉันว่าจะกลับแล้วแหละ ถูกตามตัวน่ะ จะไปแล้วเหรอ อืม พี่เจ๊ประส่งข้อความมาเมื่อกี้น่ะ อยากปฏิเสธก็ไม่ได้ ต้องกลับอย่างเดียวน่ะ เรานี่จะไปพร้อมกันเลยไหมเมดี้ หรือว่ายังไง
อืม กลับกันก่อนก็ได้ มันดึกแล้ว
หืม
ไม่มีอะไรแล้วล่ะ กลับเถอะ พวกฉันน่ะอีกสักพักก็จะไปเหมือนกัน
อ่า โอเค ถ้างั้นฉันกลับนะ
อืม
งั้นก็ไปกันเถอะนาเวีย
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปส่ง
ขอบคุณนะที่มาส่งอ่ะ
อืม
เออ พวกนายเล่นได้สุดยอดมากเลย นายก็เก่งมากๆเลย
ขอบใจนะ แต่ว่ากว่าจะเล่นได้ขนาดเนี้ยก็ฝึกหนักเหมือนกัน
อืม เข้าใจเลยล่ะ
อืม
อืม จะพูดอะไรต่อดีนะ อืม
พวกนั้นน่ะ
หืม
พวกเพื่อนฉันน่ะ มันไม่มีปัญหาอะไรกับสิ่งที่เธอเป็นนะ มันก็ยังอยากให้เธอเข้าร่วมวงเหมือนเดิม เหมือนกันกับฉัน แล้วก็อยากจะช่วยเธอด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ ที่เธอขอเวลาหนึ่งสัปดาห์ เธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะ
อืม แต่ว่า
เมดี้ รถมาแล้ว ไปกันเถอะ
หืม อ่า อืม โอเค จะไปเดี๋ยวนี้แหละ เออ
ไปเถอะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนี้ ก็อย่าฝืนตัวเองเกินไปนะ
อืม เข้าใจแล้ว ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะ
อืม
หืม
หืม ในตอนนั้นนะ เคมันยื่นกล่องนมให้เมดี้แล้วก็พูดว่า <coughs> เอาของฉันไปสิ เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้พอดี แล้วเมดี้ก็พูดว่า เอ๊ะแล้วเคไม่กินเหรอ นายทำเสียงเมดี้ได้ห่วยแตกมาก เอาหน้าเอาหน้า แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับ อ๋อ เคมันก็เลยตอบว่า ฉันไม่กินรสนี้นะ ตอนแรกก็ว่าจะเอารสอื่น แต่ว่าเครื่องมีปัญหาเลยได้รสนี้แทนนะ จะทิ้งไปเลยก็เสียดาย เธอเอาไปเถอะ <laughs> อืม โอ้ย ฉันแม่งโคตรฮาเลย เครื่องมันมีปัญหาที่ไหน เครื่องมันอะปกติ เคน่ะ มันไปนั่งเฝ้าเมดี้ตั้งยี่สิบกว่านาที พอเหมือนเขาจะตื่น ก็รีบวิ่งไปซื้อนมมาให้เขา แล้วก็มานั่งเก๊กหล่อรอเขาตื่น เจโร
เฮ้ย เฮ้ยเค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 ใจเย็นด้วยใจเย็นด้วยเฮ้ยช่วยไว้ชีวิตผมด้วยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอก่อนแป๊บนึง นี่อีกกี่ตอนนายถึงจะมา ไม่รู้สิ ก็แล้วแต่คนเขียนบทเขาแหละนะ ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้ออกเรื่องนี้ หรือว่าเขาจะพาฉันไปอยู่เรื่องใหม่แทน เฮ้ยนั่นสิ งั้นนายก็ต้องทำใจแล้วแหละ นายต้องอยู่เรื่องนี้สิ ถ้าเรื่องนี้ไม่มีนาย มันคงไม่ได้ บางทีมันอาจจะเป็นไปได้ นายจะไปรู้อะไร คนเขียนบทของเราอย่าง IZANA นะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ วันเนี้ยนายมีบท พรุ่งเนี้ยนายอาจจะไม่มีก็ได้ เออ จะว่าไปก็จริงว่ะ ฉันก็เจอมาแล้ว เฮ้ยฮัดชิวโอ้โห ใครแม่งนินทากูวะ เออ เราว่าแต่บทหน้าเอาแบบนี้ดีไหมวะ หรือว่ายังไงดีนะ ล้างกระดานบทใหม่ดีไหมนะ สวัสดีทุกคน อยู่ดูกันจนถึงนาทีสุดท้ายเลยอะดิ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมแล้วก็การติดตาม ถ้าอยากรู้ว่าตอนหน้าจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดซับแล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตรงนี้นะ แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้า บ๊ายบาย